เรียกได้ว่าสถานวงการนางงามไทยกับ พี ดี Provincial Director แม่กิ๊ฟมาดี ภัทรนนทนันท์ ซี อี โอ บริษัทเอเชียมีเดียจำกัด ผนึกกำลังไฮโซสายบุญ คุณผิงสุภาวดีทับมาลัย พร้อมทีมที่ปรึกษากองประกวด มารวมพลังกันร่วมงานแถลงข่าวงานประกวดมิสแกรนด์กระบี่และพังงา สองพันยี่สิบห้า เรียกได้ว่ากระแสแรงมากๆเลยล่ะค่ะ จัดขึ้นที่เอวาไซวีสตูดิโอ งานนี้ที่ปรึกษากองประกวดการันตีไม่อยากให้พลาดรับรองว่าการประกวดมิสแกรนด์กระบี่พังงา สองพันยี่สิบห้า จะสร้างมิติใหม่ๆให้กับวงการนางงามไทย จากการที่เห็นผู้เข้าประกวดหลายคนแล้วเรียกได้ว่าสวยจึ้งสวยแซ่บสวยสับ ใครจะฟาดมง มาร่วมลุ้นไปด้วยกัน และเพื่อไม่พลาดการเคลื่อนไหวทางโซเชียลมีเดียของ มิสแกรนด์กระบี่และพังงา สองพันยี่สิบห้า ติดตามเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Fanpage มิสแกรนด์พังงาและ มิสแกรนด์กระบี่ค่ะ
ค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ ก็ วันนี้เป็นวันแถลงข่าว มิสแกรนด์กระบี่และพังงาปี สองพันยี่สิบห้า นะคะ เพื่อที่จะคัดสรรเฟ้นหานางงามนะคะ ผู้เข้าประกวดที่จะเข้าไป ชิงชัยในรอบของประเทศก็คือ Miss Grand Thailand ในปี สองพันยี่สิบห้า หรือ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ปีหน้านี้เองค่ะ ก็ตัวกิฟเองนะคะ ก็ร่วมกับคุณผิงแล้วก็คุณเอมี่นะคะ รวมทั้งคุณเอมม่านะคะ สี่สาวรวมพลังกันนะคะ ที่จะเฟ้นหาผู้เข้าประกวดที่มีคุณสมบัติที่ดีที่สุดใน สี่ บี นะคะ ไม่ว่าจะเป็น Beauty Brain Body แล้วก็ Business นะคะ เพื่อไปชิงชัยคว้ามงกุฎทองของ Miss Grand Thailand มาค่ะ ก็ด้วยความที่เรามองว่า Beauty เนี่ยมันไม่ได้สวยแบบเดียว ความสวยเนี่ยมีตั้งหลายรูปแบบใช่ไหมคะ เราถึงได้เชิญนะคะ ตัวแม่หลายๆแขนงนะคะ ไม่ว่าจะคุณเอมม่า คุณเอมมี่นะคะ คุณผิง คุณลูกหมีนะคะ มาช่วยเสริมแรงมาผนึกกำลังคัดสรรความสวยที่ ต้องเรียกว่ายังไงดีคะคุณผิง
ก็คืออย่างนี้นะคะก็คือว่าครั้งเนี้ยเป็นเป็นคือเป็นเวทีของเราอะกระบี่พังงาเนี่ยเป็นครั้งแรกที่เราจะให้สาวงามทั้งหมดได้เข้าเรียนสถาบัน ที ซี เอฟ
ค่ะ
ตรวจสอบแบรนด์เนมฟรีทุกท่าน สิบห้า ท่าน ผู้เข้าประกวดนะคะ สิบห้า
ค่ะ
ท่านที่เข้ารอบมาก็คือว่าคือถ้าเราดูข่าวเดี๋ยวนี้ก็คือว่าความรู้ในเรื่องการตรวจสอบแบรนด์เนมถ้าเราเป็นเราก็ทำงานออนไลน์รับซื้อออนไลน์ขายออนไลน์ได้ก็คือว่าทางทีมงานของเราโรงเรียนเป็นสถาบัน ที ซี เอฟ อะค่ะเราจะสนับสนุนให้ ทุกผู้เข้าประกวดทุกท่านได้เรียนฟรีด้วยก็เสริมความรู้ด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
นอกจากสวยแล้วก็มีความรู้ด้วย
ค่ะแล้ว แล้วพี่ลูกหมีล่ะครับจะมา train น้องยังไงบ้าง
ค่ะ ก็ในส่วนของลูกหมีนะคะก็เป็นที่ปรึกษาของกองประกวดนะคะแล้วก็ในเรื่องของบุคลิกภาพอะค่ะเราก็จะเน้นในเรื่องเรื่องของการวางตัวในเรื่องของการเข้าสังคมนะคะแล้วก็เรื่องของการดูแลตัวเองเรื่องของการโพสท่าถ่ายรูปการเดินต่างๆนะคะให้แต่ละคนเนี่ยมี character เป็นของตัวเองนะคะแล้วก็ สี่ บี ของของกองใหญ่ที่มีจุดมุ่งหมายนั้นเราก็พยายามทำให้ตาม สี่ บี นั้นให้มากที่สุดค่ะ
สวยไม่สวยยังไงนะคะ ดูแม่ทัพของเรานะคะ สวยขนาดนี้ลูกทัพที่ตามมาต้องสวยอย่างแน่นอนค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ยังมีรุ่นพี่อย่างเอมมี่ด้วย
พี่เอมมี่
ค่ะอย่างตัวเอมมี่เองนะคะเอมมี่ก็จะอยู่ในส่วนของเรียกว่าการให้กำลังใจมากกว่าเพราะว่าอย่างตัวเอมมี่เองคือเวลาคนมาประกวดนะคะเขาต้องมุ่งอยู่แล้วว่าเฮ้ยฉันต้องชนะฉันต้องได้คือกำลังจะบอกว่าแพ้ชนะช่างมันเพราะตัวเอมมี่เองก็ไม่ได้ที่หนึ่งมาเหมือนกันแต่
ค่ะ
เออ
ว่าการที่เราจะอยู่ยังไงในวงการที่เรารักเนี่ยให้ได้นานที่สุดก็คืออย่างที่พี่ลูกหมีบอกคือการวางตัวการเข้าสังคมทำตัวให้น่ารักแล้วก็อีกเรื่องเดียวเลยนะคะที่อยากจะเตือนน้องๆทุกคนนะคะที่ในกองประกวดก็คือ on time สำคัญที่สุดนะคะทุกคนค่ะก็อยากให้ทุกคนแพ้ชนะช่างมันแต่ทำตัวเราให้น่ารักรับรองผู้ใหญ่ก็เอ็นดูเราแล้วก็สามารถอยู่ในวงการที่เรารักได้นานแน่นอนค่ะ
ค่ะ แล้ว ส่วนของคุณเอมม่านะคะ ไปไหนแล้วเนี่ยคุณเอมม่า <laughs> คุณเอมม่า คุณเอมม่าก็จะเป็นรุ่นพี่นะคะ ที่เป็น พี ดี Miss Grand ของจังหวัดอุบลราชธานีและเพชรบูรณ์ ซึ่งก็จะมาเหมือนกับให้ความรู้กิฟในส่วนหนึ่งว่าการจัดงานเนี่ยจัดยังไง เพราะว่ากิฟเนี่ยมือใหม่จริงๆค่ะ เชิญคุณเอมม่ากล่าวนิดนึงค่ะ
ก็จริงๆอย่างที่พี่บอกอะนะคะว่าคือจริงๆแล้วทุกครั้งนะเราไม่ได้ให้ความรู้ในสายอาชีพเกี่ยวกับผู้เข้าประกวดเลยแต่ครั้งนี้ทางสถาบัน ที ซี เอฟ อะค่ะลองดูข่าวนะคะช่วงนี้จะมีการหลอกขายแบรนด์เนมลองดูว่ามันคือจริงๆอาชีพเนี้ยเหมือนเรามอบอาชีพอะค่ะคือน้องๆทุกคนอะได้เข้ามากองประกวดของเราในกระบี่พังงาเนี่ยนะคะในมิสแกรนด์ครั้งนี้ก็คือว่าอย่างน้อยอะคุณไม่เข้ารอบหรือคุณตกรอบคุณก็ได้อาชีพไปทำงานออนไลน์ก็ได้โดยที่เราจะสอนการตรวจสอบแบรนด์เนมแล้วเรามีใบ certificate ให้ด้วยจะได้ไม่เป็นเหยื่อแล้วก็จะได้มีอาชีพติดตัวอันนี้เขาเรียกว่า คือปีนี้เป็นการมอบให้ในในของขวัญจากผู้ทางผู้จัดงานการประกวดกระบี่พังงาเนาะคุณกิฟต์
ใช่ค่ะ
แสดงว่าพี่ผิงก็จะมาดูในเรื่องของถ้าพูดง่ายๆคือ business เลยใช่ไหมครับ
B ใช่ B ที่สี่
คือพี่จะเป็นนักธุรกิจแล้วพี่มองว่าคือคนเราอ่ะบางทีเราสวยหรืออะไรเนี่ยมันจะอยู่ไม่นาน
สวยอย่างเดียวไม่พอ
ใช่ค่ะถ้าเรามีความรู้เราก็จะทำอาชีพอยู่บ้านออนไลน์นี่คือได้ความรู้อยู่ตรงไหนก็ได้เงินนะคะพี่คิดว่าตรงเนี้ยคือเราเกิดมาเราก็ไม่ได้สวยแต่เรามองว่าพอเรามีเงินนะทุกอย่างมันจะสวยงามเองค่ะ
ค่ะ
ค่ะในยุคนี้นะคะมิจฉาชีพก็เยอะมากมายนะคะก็พอน้องๆเนี่ยได้มีความรู้นะคะในเรื่องของการทำ business ในเรื่องของ เช็คดูว่ากระเป๋าแบรนด์เนมเนี่ยที่ถูกต้องของจริงมันเป็นยังไงน้องก็มีอาชีพ แล้วก็ที่สำคัญความสวยเนี่ยมันต้องคู่กับความขยัน ต้องทำมาหากิน แล้วก็เหมือนน้องก็จะประสบความสำเร็จในในอาชีพในในตัวของเขาได้เร็วขึ้นนะคะ
ค่ะแล้วก็นอกจากนี้นะคะกิฟก็ยังได้เสริมทัพจากน้องรุ่นพี่นะคะ คือน้องหยกที่เป็นมิสแกรนด์พังงาปีที่แล้ว แล้วก็น้องอุยซี่ที่เป็นมิสแกรนด์กระบี่ปีที่แล้วเนี่ยจะมาอบรมน้องๆ ผู้เข้าประกวดทุกคนในปีนี้ด้วยว่าตอนเข้าเวทีใหญ่ต้องปฏิบัติตัวยังไง ต้องเตรียมตัวยังไงนะคะแล้วก็เหมือนแอบกระซิบด้วยค่ะว่าไอ การเข้าเวทีใหญ่อะเราจะต้องไปเจออะไรข้างหน้า เพราะน้องๆยังไม่เคยเจอกันถูกไหมคะรุ่นพี่อย่างน้องหยกและน้องอุยซี่ก็จะเป็นคนมาบอกความลับเนาะนั้นๆให้น้องๆเองด้วยค่ะ
สำหรับอุ้ยนะคะก็อยากจะแนะนำกับผู้เข้าประกวดทุกคนว่าอย่างเรื่อง สี่ บี นะคะก็คือสำคัญมากๆเลยนะคะ เป็นสิ่งที่บอสตามหา Beauty Body Brain Business นะคะ คืออยากให้ทุกคนเนี่ยเล็งเล็งเห็นถึงความสำคัญตรงนี้นะคะ เพราะว่ามันมันจะเป็นจุดหนึ่งที่ทำให้เรานะคะก้าวไปสู่การชิงมงทองได้ แล้วก็ความขยันนะคะตรงต่อเวลา คือจริงๆแล้วอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญมากเลยก็คือเรื่องสปอนนะคะ ก็อยากให้จะให้ทุกคนนะคะเสิร์ฟสปอนให้เต็มที่นะคะ มีเท่าไหร่นะคะทำยังไงก็ได้ให้สปอนรักเอ็นดูค่ะ นี่ก็เป็นแบบเคล็ดลับอย่างหนึ่งค่ะ
ค่ะ
พี่หยกพี่หยกใช่ไหม ค่ะสำหรับหยกนะคะ
ของ
ปีที่แล้วก็พาพังงาเข้าสู่ top ยี่สิบ หวังว่าปีนี้จะมีรุ่นน้องที่พาพังงาเข้าสู่รอบลึกกว่านั้น
เอ๊
อยากให้ทุกคนเอ่อ
ระวังอย่างนั้นเช่นกัน
อยากให้ทุกคนตั้งใจนะคะว่ากว่าเราจะมาถึงจุดที่เป็นมิสแกรนด์พังงาไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะฉะนั้นเมื่อเราได้มงนั้นมาแล้วต้องทำให้เต็มที่ในทุกๆวัน อยากให้กำลังใจน้องๆทุกคนหรือว่าผู้เข้าประกวดทุกคนนะคะ อย่าท้อตั้งแต่กองจังหวัด เพราะกองประเทศหนักมากๆจริงๆ
หนักกว่า
อยากจะบอกว่าเหนื่อยมากใช้ร่างกายหนักมากตอนนี้ก็ต้องดูแลตัวเองตั้งแต่วันนี้เลยนะคะ แล้วก็อย่างที่อุ้ยซี่บอกคือสวยอย่างเดียวไม่พอ สี่ บี ต้องมาครบครันด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Beauty Body Brain หรือว่า Business นะคะ การหาด้อมเป็นสิ่งสำคัญมากๆ เพราะฉะนั้นต้องตกคนให้ได้ครองใจพี่ๆให้ได้ ถึงจะมีกำลังซื้อด้วย แล้วก็มีกำลังใจในการแข่งขันด้วยนะคะ ขอเป็นกำลังใจให้มิสแกรนด์พังงาปีต่อไปด้วยนะคะ
ขอปิดท้ายด้วยว่าอยากจะฝากทุกคนนะคะว่าเอ่อความพยายามไม่เคยทรทรยศใครเอาใหม่ความพยายามไม่เคยทรยศใครค่ะก็อยากขอให้น้องๆผู้เข้าประกวดทุกคนเนี่ย พยายามทำให้ดีที่สุดค่ะ
ค่ะพี่ปีขออีกนิดหนึ่งค่ะในฐานะพี่หมีเป็นตัวแม่สายมู
ค่ะ
สาย
อัน
ค่ะ
บุญจะมีรางวัลพิเศษอะไรให้น้องๆหรือยังไงไหมคะ
เออสายบุญ ใช่
มีพระค่ะ
หรือเรารอ
เออ
มีพระ
ติดตาม
พระพระประธานองค์ใหญ่เลยไหม
วันนี้วันนี้มีหนังสือสร้างบุญ
ก็มีค่ะเดี๋ยว มีบอกบอกบุญไปหล่อพระค่ะ <laughs> อย่างนี้ดี
อ่า
ไม่คือพี่มีโครงการคือพี่ทำอ่าปีเนี้ยเป็นปีที่เจ็ดที่บวชอ่าสามเณรเอาขออนุญาตบอกบุญนิดนึงนะคะ ก็คือว่าคือจริงๆกับคุณกิฟต์เนี่ยเรามาเหมือนเราเราเชื่อมทางสายบุญ เพราะว่าเขาอะจะถือเรื่องเลข สิบสอง ใช่ไหมคะ ผิงเองก็เกิดวันที่ สิบสอง เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจัดงานครั้งนี้เป็นครั้งที่ เจ็ด ที่บวชสามเณรประเทศอินเดียนะคะสามร้อยห้าสิบ รูปในวันเกิดตัวเองมาฆบูชา สิบสอง กุมภานี้ เพราะฉะนั้นน่ะมันก็คือความสัมพันธ์แล้วอีกอย่างหนึ่งปีเนี้ยเป็นปีที่พี่ลูกหมีเขาได้มาร่วมบุญใหญ่เป็นประธานร่วมกับเราโครงการนี้ที่เราจะไปประเทศอินเดียค่ะ เดือนกุมภาพันธ์
อุ๊ยไปด้วยดิ
ค่ะ ไปด้วยค่ะ นะคะ
ก็เป็นบุญใหญ่นะคะที่ในเดือนวันมาฆบูชาเราก็บวชเณรสามร้อยห้าสิบรูปก็ถือว่าเราเป็นคนในพุทธศาสนานะคะในปีปีหน้านะคะวันที่เก้าถึงสิบสองกุมภาพันธ์นะคะก็เชิญร่วมบุญด้วยกันใครสะดวกก็เรียนเชิญไปอินเดียด้วยกันได้นะคะ
ใช่ ร่วมบุญได้ที่ไหนคะ ติดตามได้
ติดตาม
เดี๋ยวเราก็จะมีแถลงข่าว
แถลงข่าวอีก
วันที่ยี่สิบสี่ ที่วัดสุวรรณภูมิ
นะ
พุทธชันตีอะค่ะแถลงข่าว พี่ลูกหมีอะไรเอมมี่ก็ไปกัน
แถลงกับวันที่ยี่สิบสี่ธันวานี้นะคะ
ก็ ใช่ค่ะ
จริงๆแล้วเนี่ยตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะคะ เราก็จะเปิด Mission Fast Track ก็คือว่าเอ่อเป็นการเอ่อเอ่อโหวตใช่ไหมคะ น้องคนไหนที่ได้ top vote เนี่ยก็จะเข้าสู่ top six ซึ่งจะเข้าไป Fast Track เข้าไปรอบสุดท้ายเลยรอบ final อย่างอัตโนมัติเลยค่ะ ก็ตัวนี้แหละค่ะที่จะเอ่อเชิญชวนให้สาวงามหลายๆคนเนี่ยที่ยังไม่ได้ร่วมกิจกรรมที่ผ่านมานะคะ ก็มีมีเขาเรียกอะไร shortcut มีทางลัดแล้วนะคะ สามารถที่จะสมัครเข้ามาในวันนี้แล้วก็จอยกิจกรรม Fast Track ของเราได้เลยค่ะ ที่เพจของ Miss Grand กระบี่และเพจ Miss Grand พังงานะคะ สามารถหลังบ้านเข้ามาได้เลยค่ะ แม่กิฟอ่านทุกทุกคอมเมนต์ทุกๆแชทเลยค่ะ
เพราะทำงานเองคนเดียวค่ะ
<laughs>
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
Final ค่ะ Final
ติดเอ่อวัน final นะคะ ฝากไว้ด้วยค่ะ ที่นี่ค่ะ เอวาไทรวีสตูดิโอวันที่วันอาทิตย์นะคะ ที่ สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ